จากสถานการณ์น้ำท่วมในปัจจุบัน ส่งผลให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากในพื้นที่หลายจังหวัด และยังมีน้ำทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนและถนน ทำให้บ้านเรือนของประชาชนได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ประชาชนขาดแคลนสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นขั้นพื้นฐาน รัฐบาลภายใต้การบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มีความห่วงใยในสถานการณ์น้ำท่วมครั้งนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งสร้างความเสียหายให้แก่ประชาชนในหลายพื้นที่ และได้สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เตรียมความพร้อมทั้งกำลังคน ยานพาหนะ อุปกรณ์ เครื่องช่วยชีวิตและสิ่งของจำเป็น ลงพื้นที่ให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนทั่วประเทศ กระทรวงแรงงานโดยนายสุชาติ ชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มีนโยบายและมาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของกระทรวงแรงงาน โดยแบ่งเป็น สาม ระยะคือ หนึ่ง ระยะก่อนเกิดภัย เฝ้าระวังติดตามสถานการณ์ แจ้งเตือนและประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปยังสถานประกอบการผ่านสื่อต่างๆ และจัดทำสุขาลอยน้ำเป็นต้น สอง ระยะเกิดภัย จัดเตรียมแผนการตรวจสอบข้อมูลแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากสาธารณภัย เพื่อให้การช่วยเหลือคุ้มครองตามกฎหมายแรงงาน และ สาม ระยะฟื้นฟูภายหลังน้ำลด ให้บริการจัดหางานและส่งเสริมการประกอบอาชีพ จัดหน่วยให้บริการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า จึงได้กำชับแต่ละหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานในพื้นที่บูรณาการให้ความช่วยเหลือประชาชนเป็นการเร่งด่วน กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน โดยนายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ได้มอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยเร่งด่วน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์ได้ดำเนินการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงแรงงาน ภายใต้ชื่อโครงการ ดี เอส ดี จิตอาสาเพื่อสังคม จึงได้จัดทำสุขาลอยน้ำในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภาวะน้ำท่วมขังติดต่อกันเป็นเวลาหลายวัน หลังพบปัญหาด้านสุขอนามัย และได้จัดส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลประสุข อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จำนวนสองหลัง เพื่อนำไปช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติดังกล่าว นอกจากนั้น ภายหลังน้ำลด สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานบุรีรัมย์ มีแผนการฟื้นฟูด้านการส่งเสริมการประกอบอาชีพ ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้ผ่านพ้นวิกฤตจากภัยพิบัติน้ำท่วมต่อไป